สวัสดีค่ะ นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ห้านะคะ ก็มิตรการนะคะ มีการขออภัยด้วยสำหรับการที่ไม่สามารถสอนกับนักเรียนโดยตรงได้ แต่วันนี้นะมิตรการขออัดคลิปเพื่อเป็นการสอนให้นักเรียนเข้าใจก่อนจะสอบนะคะ วันนี้เราจะมา เรียนเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่าน เมื่อนักเรียนรู้จุดประสงค์การที่จะนำหนังสือมาอ่านแล้วนะคะ สิ่งต่อไปเลยคือนักเรียนสามารถอ่านแล้วสามารถจับใจความสำคัญได้หรือไม่นะคะ ใจความสำคัญไม่ยากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาลองจับใจความสำคัญโดยใช้บทความแบบสั้นๆค่ะ เรามาดูในรูปแบบของข้อความที่หนึ่งกัน ข้อความที่หนึ่งมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ นี่คือข้อความที่หนึ่งค่ะ ลองอ่านข้อความดูนะคะ ปัจจุบันนี้ชีวิตของเยาวชนตกอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เป็นอบายมุข ได้แก่ สุรา ยาเสพติด การพนัน และสถานเริงรมย์ต่างๆ ถ้าเยาวชนมีเวลาว่างมากเกินไป ก็อาจถูกชักจูงไปสู่อบายมุขได้โดยง่าย หากเยาวชนตกเป็นทาสของอบายมุขแล้ว ก็อาจจะกลายเป็นอาชญากรในที่สุด จากข้อความนี้นักเรียนลองดูสิคะ ว่านักเรียนเห็นคำอะไร ที่สามที่สามารถตัดออกได้ มีคำคำหนึ่งค่ะ ที่เราเมื่อเราเห็นแล้วมันเป็นลักษณะของข้อความที่เป็นพลความที่เราสามารถตัดออกได้เลย เจอไหมคะ ข้อความนั้นก็คือคำนั้นก็คือ คำว่าได้แก่ค่ะ ใครหาเจอก็ถือว่า เก่งนะคะปรบมือให้เลยไหมคะ คำว่าได้แก่ถ้านักเรียนเจอคำคำนี้ ให้นักเรียนนึกไว้เลยค่ะ นึกว่าคำว่าได้แก่หลังจากคำว่าได้แก่เนี้ย นะคะมันจะเป็นลักษณะของข้อความที่ เป็นข้อความขยาย นะคะข้อความขยาย ได้แก่เป็นตัวอย่างนะคะเป็นส่วนขยายตัดออกไม่ใช่ใจความสำคัญ นี่คือหลักนะคะในรูปแบบหนึ่งก็คือถ้าเจอคำว่าได้แก่ก็คือมันจะเป็นลักษณะของตัวอย่างนะคะหลังได้แก่จะเป็นตัวอย่างหรือเป็นส่วนขยายให้เราทำไงเราตัดออกค่ะไม่ใช่ใจความสำคัญตัดออกได้เลยดังนั้นนักเรียนจะตัดอะไรออกคะ ตัดตั้งแต่สุราไปจนถึงในที่สุดเลยค่ะเพราะมันมีแค่ย่อหน้าเดียวถ้าหนึ่งย่อหน้ามันจะมีใจความ เพียงหนึ่งใจความเท่านั้นแล้ว เราก็จะมาหาส่วนที่เหลือกันค่ะแล้วหลังจากนั้นเมื่อนักเรียนตัดแล้วเห็นอะไรคะ ก็คือปัจจุบันนี้ชีวิตของเยาวชนตกอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เป็นอบายมุข เมื่อนักเรียนตัดหลังจากคำว่าได้แก่แล้วมันจะเหลือแค่ ข้อความที่เป็นใจความสำคัญค่ะ เพราะว่าหนึ่งย่อหน้ามันจะมีใจความเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นใจความสำคัญก็คือ เยาวชนปัจจุบันเสี่ยงต่อการตกเป็นทาสของอบายมุข แล้ว มีบางคนสงสัยว่าอ้าวใจความสำคัญทำไมมันข้อความมันไม่เหมือนกับที่เป็นสีเหลืองที่มิตรยกตัวอย่างให้ล่ะคะที่มิตรวงให้ล่ะคะ คำว่าใจความสำคัญนักเรียนสามารถเพิ่มเติมหรือว่าดัดแปลงให้เป็นภาษาของนักเรียนดูแล้วมีความเหมาะสมได้ไม่จำเป็นต้องใช้ข้อความของเขาทั้งหมดค่ะ ปรับให้เข้ากับข้อความหรือว่าสิ่งที่เหมาะสมนะคะนักเรียนสามารถปรับได้ค่ะ นี่คือลักษณะของใจความสำคัญนะคะไปดูข้อความที่สองเลยค่ะ ครั้งนี้เราจะมาดูข้อความที่สองนะคะที่นักเรียน จะได้อ่านแล้วสามารถจับใจความสำคัญได้ในรูปแบบนี้ มาดูข้อความที่สองค่ะนักเรียนสามารถอ่านไปพร้อมๆกันหรืออ่านในใจก็ได้นะคะ ไปเลยค่ะปะการังเป็นแหล่งพักพิงของปลาตัวเล็กแต่ปัจจุบันถูกพ่อค้าตู้ปลาทำลายโดยวิธีการพ่นยาสลบไปตามคอปะการังเพื่อจับปลาสีสวยๆไปขายมีผลทำให้ปะการังตายไปด้วย เมื่อปะการังตายปลาเล็กปลาน้อยซึ่งเป็นอาหารของปลาใหญ่ก็ถูกทำลายปะการังเปรียบเสมือนหม้อข้าวของชาวประมงการทำลายปะการังจึงเท่ากับเป็นการทุบหม้อข้าวของชาวชาวประมงจำนวนมาก ในข้อความนี้นะคะไม่มีคำว่าได้แก่แล้ว แล้วเรามาดูอะไรล่ะ มาดูค่ะคำไหนที่นักเรียนเจอเยอะที่สุดค่ะเจอมากที่สุด มีอะไรคะเจอมากที่สุดเลยก็คือคำคือคำว่าปะการังค่ะหนึ่งและอะไรคะปะการังสอง เจออะไรอีกปะการังสาม มีไหมคะมีค่ะปะการังมีสี่และ หาดูค่ะปะการังมีห้า และปะปะการังมีหกเจอคำที่ซ้ำมากที่สุดคือคำว่าปะการังค่ะดังนั้นใจความสำคัญต้องมีคำว่าปะการังค่ะ เมื่อเมื่อนักเรียนเจอคำที่ซ้ำเยอะมากที่สุด นักเรียนก็นำมาใช้ในใจความสำคัญได้นะคะ แล้วเจอคำว่าอะไรอีก อยากให้นักเรียนเห็นนะคะคำที่นักเรียนสามารถตัดออกได้เลยคือคำว่า เปรียบเสมือนค่ะ คำว่าเปรียบเสมือนเป็นการเปรียบเทียบค่ะ สามารถตัดข้อความนี้ออกได้ เพราะไม่ได้ข้อความสำคัญคล้ายๆกับคำว่าได้แก่ละค่ะ คล้ายๆกับคำว่าเช่น ดังนั้นนักเรียนสามารถตัดออกได้เลย และให้หาคำว่าอะไรอะคะ เมื่อนักเรียนเห็นคำว่า จึงค่ะ เมื่อเห็นคำว่าจึง มันจะเป็นลักษณะของการ หลังคำว่าจึงจะเป็นลักษณะของการสรุปใจความสำคัญ ดังนั้นข้อความหลังคำว่าจึงก็คือคำว่า นะคะนี่คือลักษณะของคือคือคำว่า เท่ากับการเป็นการทุบหม้อข้าวของชาวประมงจำนวนมาก เราเห็นคำว่าปะการัง และหลังคำว่าจึงค่ะก็นักเรียนก็สามารถสรุปใจความสำคัญได้แล้ว การสรุปใจความสำคัญก็คือการทำลายปะการังเห็นไหมคะมีคำว่าปะการังค่ะ เป็นการทำลายแหล่งทำมาหากินของชาวประกชาวประมงค่ะ ลักษณะคำที่นำมาในการเขียนนะคะไม่จำเป็นต้องนำมาทั้งหมดค่ะ ไม่จำเป็นต้องนำมาทั้งหมดเพราะเราสามารถปรับเปลี่ยนค่ะหรือเปลี่ยนแปลงคำให้เหมาะสมนะคะ เมื่อเห็นคำว่าเสมือนทวนนะคะเมื่อเห็นคำว่าเสมือนตัดออกได้ค่ะและถ้าเห็นคำว่าจึงนักเรียนคิดเลยค่ะว่าส่วนหลังคำว่าจึงหรือว่าบริบทข้างรอบๆของคำว่าจึงจะเป็นใจความสำคัญค่ะ และเมื่อไหร่เห็นคำซ้ำๆกันค่ะเมื่อเห็นคำซ้ำๆกันจะ นึกไว้เลยค่ะว่าคำนั้นจะเป็น ข้อความที่เป็นใจความสำคัญค่ะ ไปต่อ ต่อค่ะในข้อความที่สามค่ะวันนี้จะมีแค่สามข้อความเท่านั้นนะคะข้อความที่สามที่นักเรียนจะได้อ่านแล้วก็เรียนรู้กันค่ะ ข้อความสุดท้ายที่นักเรียนจะเรียนรู้กันในคาบนี้ ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนสามารถอ่านไปพร้อมๆกันหรืออ่านในใจก็ได้นะคะ คนไทยนั้นถือว่าบ้านเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตตั้งแต่เกิดไปจนตายเพราะคนไทยโบราณนั้นใช้บ้านเป็นที่เกิดการคลอดลูกจะกระทำกันที่บ้าน โดยหมอพื้นบ้านที่เรียกว่าหมอตำแย เป็นผู้ทำคลอดมิได้ใช้โรงพยาบาลหรือสถานผดุงครรภ์ภายในปัจจุบันนี้ และที่สุดของชีวิตเมื่อมีการตายเกิดขึ้น คนไทยก็จะเก็บศพของผู้ตาย ที่เป็นสมาชิกของบ้านไว้ในบ้านก่อนที่จะทำพิธีเผา เพื่อทำบุญสวดและเป็นการใกล้ชิดกับคนตายเป็นครั้งสุดท้าย ดังนั้นบ้านจึงเป็นสถานที่ที่คนไทยใช้ชีวิตอยู่เกือบตลอดเวลาตั้งแต่เกิดจนตาย อ่านักเรียนเมื่อได้อ่านจบแล้วนักเรียนเห็นอะไรคะ ให้หาอะไรคะ หาคำที่ซ้ำค่ะ ที่เราอ่านแล้วรู้สึกว่าซ้ำนะคะ มีอะไรบ้าง มีคำว่าคนไทยค่ะ ใช่ไหมคะ อ่า คนไทยหนึ่งละ มีไหมคะ คนไทยสอง หมดหรือยัง คนไทยสาม และคนไทยสี่ค่ะ มีอยู่สี่ค่ะ บางคนบอกมิสมันมีอีกค่ะ ใช่ค่ะ เรามาดูส่วนที่ซ้ำอีกค่ะ ก็คือคำว่าบ้าน บ้านหนึ่ง มีไหมคะ สอง สาม สี่ บ้านเยอะกว่าคนไทยอีกนะคะ ห้า หก เจ็ด นะคะ นี่คือลักษณะของคำที่ในบทความหนึ่งบทความนะคะ มีคำสองคำมากนะคะ แล้วก็พูดถึงบ่อยๆ ดังนั้นนักเรียนนึกไว้เลยค่ะ ว่าคำว่าที่เรียกบ่อยๆ มันจะอยู่ในใจความสำคัญค่ะ ดังนั้นคำว่าคนไทยกับคำว่าบ้านจะมีอยู่ในใจความสำคัญ ดังนั้นมาดูต่อค่ะ มาดูต่อ ไม่มีคำว่าได้แก่แล้วค่ะ ไม่มีคำว่าได้แก่แล้วนะคะ เราไปหาคำว่าอะไรคะ ถ้านักเรียนเห็นคำว่าเพราะค่ะ เมื่อนักเรียนเห็นคำว่าเพราะบริบทนะคะของคำว่าเพราะคือรอบๆของเพราะไม่ว่าข้างหน้าหรือข้างหลังมันจะมีใจความสำคัญแค่อยู่ข้างอยู่หนึ่งค่ะ อยู่ข้างหน้าหรือไม่ก็ข้างหลัง แต่ในที่นี้ใจความสำคัญอยู่ด้านหน้าค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ด้านหน้าค่ะ ก็แสดงว่าใจความสำคัญเนี้ยมันมีอยู่ข้างหน้า แต่เมื่อนักเรียนเห็นคำว่าอะไรอีกคะ นอกจากพอแล้วเห็นคำว่าจึง ก็แสดงว่าใจความสำคัญ ก็มีคำว่าจึงด้วย มีคำว่าจึงด้วย ใจความของคำว่าจึงก็คือ หลังคำว่าจึงก็จะเป็นใจความสำคัญ แต่สังเกตดูค่ะ ระหว่างเพราะกับคำว่าจึง ข้อความเป็นอย่างไรคะ ลองดูซิ คนไทยนั้นถือว่าบ้านเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิต ตั้งแต่เกิดจนตาย กับบ้านเป็นสถานที่ที่คนไทยใช้ชีวิตอยู่เกือบตลอดเวลาตั้งแต่เกิดจนตาย เห็นอะไรที่เหมือนกันไหมคะ เห็นอะไรที่เหมือนกันไหมคะ ก็คือคนไทยอยู่ตั้งแต่เกิดจนตาย ก็แสดงว่าข้อความข้างต้นกับข้างล่าง มีความคล้ายกัน ก็ถือว่าใช้เป็นใจความสำคัญได้เลยค่ะ ดังนั้นนักเรียนนำข้างบนข้างล่างมาปรับให้เข้ากับข้อความที่เหมาะสมนะคะ ใจความสำคัญข้อนี้ก็คือ คนไทยถือว่าบ้านเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตตั้งแต่เกิดจนตาย มีคำว่าอะไรที่เราหากันได้ซ้ำคะ คำว่าคนไทยค่ะ แล้วนอกจากคนไทยก็มีคำว่าบ้านค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ใจความสำคัญ หวังว่าการสอบนะคะ นักเรียนก็จะทำได้ จับใจความสำคัญได้แล้วตอบคำถามได้ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ วันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หลังท้ายคาบค่ะ สวัสดีค่ะ